สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายจ้าเอ่อกล่อง กล่องของมาจากน้องมุยมาแล้วค่ะพี่น้อง กล่องน้องมุยมาแล้วค่ะพี่น้องนี่นะคะเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังเนาะ มันมีห้อยแตก <laughs> บ่รู้เขาเจ้าลักเปิดบ่เนาะค่ะบ่รู้ว่าเขาเจ้าลักเปิดนำทางบ่เนาะ กะ แฟนบอกว่าห่วยบ่มันเขาลักเปิดของเจ้าบ่ที่ลักว่าซั่นเนาะค่ะ <laughs> จ้าพี่น้องว่าเบิ่ง น้องมุยส่งหยังมาให้เอื้อยแน่เนาะค่ะเนาะ ถึงแล้วได้ลาถึงแล้วถึงแล้วเนาะล่ะเนาะ อืม เขาแก้จังใดอีกเนาะบัดที่นี่เนาะ <laughs> คือติดหลายอันแท้มุ้ย ฮะ เขาลักเปิดบ่มุ้ยคือจังใด คือติดหลายอันแท้อันนี้ คือหลายอันแท้ นั่งแกอยู่เทิงเตียงเลยเนาะค่ะเตียงนี่อ่ะพี่เกเล่าสิมานวดเนาะค่ะเนาะเย้ากะเลยบ่ บ่เอาขึ้นไปค่ะพี่น้อง โอ้ มีเส้นข้าวปุ้นน้ำค่ะพี่น้องเส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นจากเบลเยียมเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือเส้นข้าวปุ้นจากเบลเยียม มีน้องสาวเอ่อสาวสว่างคนไกลบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะสาวสว่างคนไกลบ้าน ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ อยู่อำเภอสว่างเดียวกันเลยเนาะค่ะอยู่จังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกันเนาะค่ะ ส่งข้าวปุ้นมาให้เอื้อยสองกล่องสองห่อเนาะค่ะเนาะ แคบหมูค่ะพี่น้องส่งแคบหมูโอ้ยอยากกินส้มตำได้บาที่นี่อ๋อสามห่อค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นสามห่อ ค่ะ โอ้ยอยากกินส้มตำเถอะเนาะบาดนี้ <laughs> แคบหมูค่ะ แหนมจุกค่ะแหนมจุกที่น้องมุยเพิ่นกินเมื่อวานนี้เนาะไปบ่ท่านอัน เอ่อเปิดโตเพิ่นดอกแต่ว่าไปเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะ นี่ค่ะแหนมจุกแหนมจุกเนาะค่ะเย็นยังเย็นอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ เอามีหอถุงอันนี้คือดีแท้ ถุงอันนี้ก็มีเอาคือดีแท้มุ้ยไปซื้อมาจังใดคือได้หอถุงอันนี้มา ถุงกัน กันกระแทกนะ อู้อันนี้ ปลาร้าสับมาแล้วค่ะพี่น้องปลาร้าสับยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยค่ะเย็นเจี๊ยบเลยเนาะเพราะว่าข้างนอกอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ มีเมล็ดเมล็ด เมล็ดมะเขือค่ะพี่น้องอันนี้คือเมล็ดมะเขือเนาะ ในมะเขือค่ะพี่น้อง ในมะเขือ อืมอยากกินส้มตำค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แกงแกงอ่าหน่อไม้ไปแล้วเนาะเฮ็ดคลิปไปแล้ว ลงคลิปอ่าอัปโหลดคลิปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่ายังบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะบ่ทันได้ปล่อยคลิปนะ <laughs> เพราะว่ามื้อเช้านี้ลงคลิปเว้าเรื่องอ้ายไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็เลยถ่าสักพักหนึ่งก่อนก็จั่งค่อยสิปล่อยเนาะค่ะเออก็สิกินส้มตำสักส้มตำว่าสิกินข้าวกับแจ่วปลาแดกบองซะก่อนส้มตำไปกินมื้ออื่นเดี๋ยวมันสิกินแกงหน่อไม้บ่เบิด อืมแหนมจุกค่ะพี่น้องแหนมจุก อืมค่ะพี่น้องแหนมจุกค่ะเจ้าของเฮ็ดกินบ่ค่อยเป็นค่ะ พี่น้องเฮ็ดกินบ่ค่อยเป็นแล้วน้องก็เลยว่าสิเฮ็ดให้กินส่งมาให้แล้วฮอดเด้อน้องน้องมุ้ยฮอดแล้วเด้อล่ะฮอดแล้วข้าวปุ้นเนาะค่ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นสามห่อบักใหญ่เนาะข้าวปุ้นก็มีเนาะค่ะเนาะอยากหลายก็แม่น <laughs> อยากหลายก็แม่นอันนี้ก็อันนี้ค่ะ <laughs> อยากหลายเนาะค่ะเนาะอืมอันนี้ก็อยากมีแต่แนวอยากอยากค่ะพี่น้องแห้งตั้งแต่ช่วงนี้กินยาเนาะเออกินหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ยกินข้าวก็กินได้เบิดมื้อโลดเนาะอืมแคบหมูนี่คือแซ่บเพราะว่ามันมีอันนี้พร้อมมันมีมันอืมมันติดมานำเนาะพี่น้องเนาะแซ่บอืมกินฮอดตำบักหุ่งได้บัดน่ะแต่ว่าของมันไปฮอดพี่ต้นไม้ก่อนเนาะเห็นพี่ต้นไม้แล้วถามอยู่ว่าอ่าย่าได้กินปลาร้าบองแล้วบ่ย่าแล้วบอกว่ายังยังบ่ทันได้กิน <laughs> ท่านได้มาฮอดสิฮอดมื้อนี้ล่ะเนาะฮอดฮอดมื้อเดียวกันแต่ฮอดคนละเทื่อเนาะอ่าทางพี่พี่ต้นไม้ก็สิอยู่ใกล้ๆกันเนาะอยู่บ่ไกลจากน้องมุ้ยปานใดมันทางยาวมันอยู่ทางเขตใต้ลงมาเนาะทางเขตทางมิวนิกทางเขตทางเอ่อรอๆแดนใช่ๆพี่เนาะมันก็เลยเอาไกลกว่าพี่ต้นไม้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องก็คือมีเส้นข้าวปุ้นเนาะเส้นเส้นข้าวปุ้นทางเบลเยียมเป็นจั่งซี้เนาะแต่ว่าทางเอ่อทางเยาอยู่มันบ่ได้เป็นจั่งซี้เนาะมันมันเป็นซองแบบเออเป็นซองออกสีฟ้าๆเนาะซองซองสีฟ้าๆเนาะกับกับบ่มีรูปหลายปานนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ยบ่ได้หิวข้าวค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนเด้อแป๊บนึงค่ะพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้องมาแกะกินเลยดีกว่าค่ะพี่น้อง <laughs> กินเลยเนาะค่ะพี่น้องต้องกินเดี๋ยว เดี๋ยวกะสิ แกะแล้วก็ต้องเอาใส่กระปุกไว้เนาะแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะพี่น้อง มาฮอดก็ต้องกิน ฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะค่ะ ขอแกะก่อน และแล้วก็แกะเรียบร้อยค่ะพี่น้อง แกะเรียบร้อยค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้ามาซิมน้ำกันค่ะพี่น้องฝีมือน้องมุยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือแหนมตุ้มค่ะพี่น้อง แหนมตุ้มแหนมตุ้ม เราขอปาดเอาดีกว่าเนาะค่ะซิมซิมค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ รอบสองค่ะพี่น้อง <laughs> สมพอดีแซ่บนุ่มเลย หากสมพอดีแซ่บเลยค่ะ อืม เป็นอาหารถูกปากเลยค่ะพี่น้อง พริกหน่วย ตัดลงไป อืม เยี่ยม ฝีมือแซ่บ ลืมหดกันมาใหม่ป่ะที่นี่ อืมพี่น้องเลยค่ะ แซ่บแซ่บมือ อืมพี่น้อง สมว่าอีหลีค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ สดแกงน้ำแม่เนี่ยเพิ่นสิน้อยใจ <laughs> เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดแน่นดีมากค่ะพี่น้อง แหนมตุ่ม คืออิ่มเป็นขับภาพเลยค่ะพี่น้อง ถ้าซอยหนังหมูเนี่ยก็ เจ็บมือ คำขอคำยังไง อืม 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 ป๊าดพี่น้อง <laughs> เขาเบิดเครื่องกล่อง ผักอีแงะพี่น้อง จะว่าผักหยัง น่ะ ผักอีหยังบุ เป็นหยังเสีย กินไปรอบนึงแล้วเด้อค่ะ กินอีก อืม เนื้อแน่นดีมากเลยค่ะพี่น้อง เนื้อแน่นดีดีเลยค่ะ อืม เปิดร้านขายได้เลยดัง เฮ็ดขายได้เลยนะมุยนี่นะขายออนไลน์นี่แซ่บ ข้าวเบิดข้างกล้องอ่ะพี่น้อง ตักปลาแดกมาตอนหนึ่งเลยนะพี่น้อง <laughs> อืม ไปจำตอนปลาแดกมันไม่แห้งแล้วเนี่ย มาอยู่ประเทศเยอรมัน ปีที่สองล่ะพี่น้อง มาแต่ได้จำต้นปลาแดกนี่แล้ว มีแห้งหอมหวนค่ะปลาแดกกระดาษ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะน้องมวยเฮ็ดให้เอื้อยกิน ถุงเบอเริ่มเลย ถุงบักไง ปลาแดกเป็นโล เครื่องครบ เฮ็ดแจ่วปลาแดกถึงเครื่อง มื้ออื่นนี่ก็สิต้มจิ้ม อืม ต้มผักลวกลวกผักกิน มียังก่อนซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน <laughs> เปิดปุ๊บกินปั๊บ อืม ตัวล่อมตัวล่อมไว้ก่อน มื้อนี้พี่น้อง เจ้าแกงหน่อไม้น่ะ กินขับบ้าน แกงหน่อไม้ใส่ผักขากินขับกลิ่นขับบ้านเลยค่ะพี่น้อง อืม น้องค่ะพี่น้องเนาะ เยี่ยมค่ะน้องมุ้ย อร่อยสมความล่ำลือ แซ่บค่ะ เบ้น้องนะพี่น้องอีหลี อืม เหลืออีกเยอะค่ะพี่น้อง หุ่น ต้องเอาแช่ในตู้เย็นไว้เนาะเพราะเดี๋ยวมันสิส้มหลาย มันสิส้มหลายมันสิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ส้มหลายก็ทอดใส่ไข่นี่นะพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็สิเอาใส่ ในอัน โหลไว้เนาะค่ะเนาะ ป้าพี่น้องขอบ แซ่บหลายค่ะพี่น้องเนาะแซ่บหลายน้องมุ้ยเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อน้องหลาขอบคุณหลายๆจากที่ส่งปลาร้าบอง มาให้เอ้ยเป็นกิโลเลยเนาะ หลายคักค่ะพี่น้องได้กินเป็นเอ่อ คนมากินซุมื้ออีหลีเนี่ยสามเดือนกับบ่เบิดค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า แก้วเนี่ยมันกินได้กับทุกอย่างกินได้ทุกสถานการณ์เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> จ้ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องและขอบคุณน้องมุ้ยสาวสว่างคนไกลบ้านหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ที่ส่งแนวกินส่งทั้งข้าวปุ้นทั้งเอ่อ เอ่อทั้งแคบหมูมาให้เอื้อยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะน้องมุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณพี่น้องปองไปที่เขามาให้กำลังใจพร้อมเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมายเด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า